สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องโอค่ะนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าโอนำสิ่งของอะไรบ้างนะคะ ที่ติดไม้ติดมือมาจากประเทศไทยนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าทุกคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน เดี๋ยวโอจะพามาดูว่าสิ่งของอะไรที่โอนำมาจากเมืองไทยนะคะ อ่า อันนี้พี่แอนนะคะ พี่สาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาดูมาชมด้วยนะคะ ว่าโอนำสิ่งของอะไร เพื่อนๆเชื่อไหมคะ นี่คนคนเดียวนะคะ ซึ่งนำสิ่งของมา เพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่มีผักผลไม้เลยนะคะ เพราะว่าโอนำสิ่งของที่มันจำเป็นจริงๆ ติดไม้ติดมือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแนะนำกระเป๋านะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่สามใบนะพี่แอน ใบแรกนี่นะคะ จะเป็นล้อลากได้ ถูกมากค่ะ ใบละสามร้อยกว่าบาท โอ้สั่งที่ Lazada นะคะเพื่อนๆ อันนี้นำมาแล้วอีกใบหนึ่งนะคะ ต้องตามมาตรฐานของเขานะคะ ก็คือว่าใบไม่ใหญ่มากกว่านี้ ซึ่งจะนำไปโหลดใบไว้อ่าอ่าข้างบนนะคะ ที่นั่งของเรามันจะมีที่เก็บนะคะ ที่เก็บสัมภาระเราสามารถใส่ในซองนั้นได้นะคะ จะไม่ใหญ่เกินกว่านี้ นี่ก็คือเจ็ดกิโลนะคะ ซึ่งสามารถนำขึ้นไปข้างบนได้ แล้วก็นี่ก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่ง อันนี้กันกระแทกนะนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ ที่โอ เอาของใส่ รวมกันโหลดใต้เครื่องนี้ก็คือ สามสิบ กิโล ใบนี้ สิบ กิโล ใบนี้ ยี่สิบ กิโล เพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักนะคะ เพื่อไม่ให้กระเป๋ามันหนักเกินไปสำหรับตัวเราเองที่จะลากหรือสำหรับพนักงานที่เขาจะลาก ใส่ในใต้ท้องเครื่องด้วยนะคะ มันจะเป็นภาระถ้าเกิดว่าเรา เอามาหนักมากกว่านี้นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อันนี้ขอบอกว่าทำไมถึงต้องนำมาด้วย เพราะว่าแพงเนาะพี่แอนค่ะ ใบหนึ่งที่นี่นะคะ เราสามารถซื้อได้ใบหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย เหรียญ แต่ว่า สเปคมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการด้วยซ้ำไปที่โอเห็น มันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าสั่งในเว็บไซต์ก็ได้ มันก็อาจจะไม่ใช่สเปคตามที่เราต้องการนะคะ ใบนี้ก็คือกิน สองสาม คนนะคะ ใบนี้เอาเผื่อเผื่อมีคนมาเยี่ยมเนาะ อันนี้ค่ะ ถามว่าทำไมถึงสั่งใบนี้มา เพราะว่าที่โอสั่งไปมันเป็นสองน้ำ อ่ะ พอได้มา ปรากฏว่ามันมีแค่น้ำเดียวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเอามาเผื่อนะคะ คนมาเยี่ยมนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เพราะว่าหมูกระทะเนี่ยก็คือว่าลูกๆสามีชอบมากนะคะ ง่ายค่ะ เสียบปลั๊กไฟฟ้าและไอ้นี่ได้เลยก็ขนมาค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกระทะนะคะ ที่นำมาเนี่ยเผื่อเราจะไปแคมปิ้งที่ไหนนะคะสำหรับทำอาหารนอกบ้านด้วยก็ได้ปิ้งย่างนะ แล้วก็ทำสเต็กเนี่ยก็ใช้กระทะใบนี้ได้ค่ะ เป็นของเกาหลี ทำความสะอาดง่ายร้อนเร็วนะคะและนี่ชอบมากค่ะโอก็คิดว่าแรกๆคิดว่าหนักนะแต่พอสั่งมาจริงๆมันไม่หนักอันนี้แทนเตา เออไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะพี่แอนอันนี้นะคะ นำมาสำหรับการทอดปิ้งย่างนะคะนอกบ้านเนี่ยสบายๆเลยใส่ฐานก้อนกลมๆได้เลยเนี่ยนะคะ อ่าอันเนี้ยที่นำมาและอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้สามีเคยไปกินที่ร้านอาหารค่ะแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยมีร้านหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะร้อนเออใส่สเต็กอะไรร้อนก็ได้แต่หนักนะคะเพื่อนหนักนิดนึงก็จะกินน้ำหนักอันนี้ก็เป็นโลแล้วค่ะเพื่อนก็อันนี้สั่งมาสามชุดด้วยกันที่บ้านมีสามคนก็สั่งมาสามชุดอีกอันนึงก็เป็นกระทะทำไข่ม้วนค่ะ เอ่อที่นี่น่าจะไม่มีก็เลยสั่งมานะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นกระทะเล็กๆค่ะเวลาที่ เดินทางไกลหรือไปไหนหรือไม่ก็กินย่างเนยง่ายๆที่บ้านมีเนื้อมีเห็ดสักหน่อยย่างนะคะทำความสะอาดง่ายนี่ถือติดไม้ติดมือไปอันนี้เป็นกระทะทุกอย่างที่เป็นกระทะนะคะโอจะเอาใส่ในกระเป๋าใบนี้ใบใหญ่ยี่สิบกิโลเพื่อกันกระแทกนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะมีการห่อก่อนแล้วก็เรียงดีๆนะคะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวค่ะเป็นช้อนช้อนญี่ปุ่นเป็นตะเกียบที่นี่ก็มีตะเกียบขายแต่ว่ามันไม่มีตะเกียบที่เป็นเกลียวอย่างนี้มันจับง่ายค่ะโอเห็นมันน่าสนใจโอก็เลยสั่งมาอันนี้เป็นช้อนชุดไม้นะคะ ก็สั่งมาเช่นเดียวกันเผื่อว่ามีแขกมาบ้านนะคะพากินอาหารเอเชียบ้านเราก็มีส้อมมีช้อนให้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ในกระเป๋านี้เช่นกันนะคะแพ็คไว้แล้วก็อันนี้ซอสนะคะซอสเป็นพวกซอสหม่าล่าเป็นมะขามเป็นขนมนะคะขนมนี่โอเอามาอันนี้เถ้าแก่น้อยลูกชายชอบก็นำมาด้วยอันนี้กระแทกก็ไม่เป็นไรนะคะโอกาสที่จะป่นหรือว่าอะไรเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยมีแล้วเราก็สามารถใส่โหลดใต้เครื่องได้มาม่ามีโอกาสถือติดมาสามห่อค่ะเพื่อนเพราะว่าลูกชายชอบมาก อันนี้มีซอสนะคะโอจะไม่นำขึ้นขึ้นไปบนเครื่องเพราะโอกาสที่จะเอาทิ้งอาจจะมีสูงเราไม่ทราบว่าทางสายการบินอนุญาตไหมเพราะฉะนั้นโหลดใต้เครื่องดีกว่าค่ะโอก็จะใส่ในกระเป๋าเนี่ยค่ะยี่สิบกิโลหรือไม่ก็กระเป๋าสิบกิโลนี่นี่นะคะ อืมของทุกอย่างเลยอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรค่ะที่จะต้องนำมาเรียน อ่าก็จะมีเห็ดทอดนะคะพวกเห็ดทอดเห็ดกรอบและขนมขนมนี่โออ่าถือขึ้นไปข้างบนเครื่องค่ะเพราะว่ามันเป็นขนมที่แห้งไม่มีน้ำถือได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะโอจะใส่ในกระเป๋าเจ็ดกิโลเพราะว่าเป็นทุเรียนทอดกรอบแล้วก็ขนมลาค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นขนมลาไหมคะโอกาสที่จะแตกหักมันง่ายเพราะว่ามันเหมือนทองม้วนนะคะโอก็จะใส่ในกระเป๋าเจ็ดกิโลด้านบนนะคะข้างล่างก็จะเป็นผ้าข้างบนก็จะเป็น ก็จะเป็นขนมกันกระแทกนะคะ นอกนั้นทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆเห็นนี่โหลดใต้เครื่องหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ซื้อมาในสนามบินเขาอนุญาตให้ซื้อมาอยู่ค่ะโอ้ซื้อมาสองแพ็คนะคะ นี่เราถือขึ้นมาได้ เลย พวกส่วนพวกกรรไกรเนี่ยนะคะ เป็นกรรไกรพิเศษสำหรับการตัด ปู การตัดเนื้อตัดไก่ตัดอะไรก็ช่างเป็นตัวนะคะ โอ้ว่ามันราคามันถูกแล้วความแข็งแรงเยอะมากก็ซื้อมานะคะ อันนี้โหลดใต้เครื่องหมดเลย แล้วก็จะมีสมุนไพรค่ะเพื่อนทุกอย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ยสมุนไพรเนี่ยโอ้จะแพ็คลงกล่อง แต่อันนี้เอามาให้เพื่อนดูเนี่ยแกะออกจากกล่องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีชาน้ำผึ้งนะคะ มีชาน้ำผึ้งชาต่างๆเนี่ย อันนี้โหลดใต้เครื่องหมดเลยค่ะ ก็จะใส่กล่องนั่นโอก็จะจัดลงในกระเป๋า ยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ โอซื้อมานี่เป็นชุดนอนนะคะ ถามว่าทำไมอ่าซื้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโอไม่ได้มีปัญหาว่ามันเหมือนกัน เพราะว่าที่เนี่ยชุดนอนแพงมากนะพี่แอนนะชุดหนึ่งอ่า แล้วทีนี้เนื้อผ้าแบบเนี้ยเราหาซื้อได้ยาก แล้วทีนี้เป็นหน้าหนาวเนี่ยเราต้องการกางเกงขายาว เสื้อแขนยาว เราก็ต้องการ ชุดแบบนี้มาใส่ เพราะว่าตกที่เมืองไทยตกตัวละร้อยกว่าบาทค่ะ สั่งในเว็บไซต์นะคะร้อยกว่าบาทเท่านั้น อันนี้เอามาใส่หน้าหนาว ส่วนอันนี้เป็นผ้าบางๆค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเวลามันไม่มีแอร์มันร้อนเนาะอ่าเวลาหน้าร้อนเนี่ยร้อนมากโอ้ก็ อ่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเออเราจะต้องเอาชุดอะไร เห็นว่าเนื้อผ้ามันใส่สบายโอ้ก็สั่งมาห้าชุดค่ะ ไว้สำหรับใส่หน้าร้อนนะคะ ส่วนหนังสือเนี่ยโอก็จะใส่เป้นะคะ ใส่เป้หนังสือเนี่ยใส่เป้เป้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูของเราอยู่แล้วค่ะ เราก็เอาหนังสือใส่ นะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ที่ถ่ายรูป อันนี้โอก็จะเอาใส่ในลังไอใส่ในกระเป๋า ยี่สิบ กิโลเช่นเดียวกัน ร่มก็เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ใน กระเป๋า ยี่สิบ กิโลนะคะ และส่วนเสื้อผ้านี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยโอก็จะเอาใส่ในกระเป๋านี้นะคะ เพราะว่าแรงกระแทกมันก็อาจจะมีโอกาสอยู่ แต่โอก็จะมี ลังอีกใบหนึ่งซึ่งเหมือนลังไข่อะค่ะ เพื่อนใส่ตรงกลางอีกทีหนึ่งเพื่อกันกระแทกนะคะ ก็เสื้อผ้านี้ก็เอามาพอสมควรตามที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็หมวกเนี่ยค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทยใบละสามสิบห้าบาท เป็นเหมือนผ้าขนหนูค่ะ เวลาสระผมเสร็จเราก็คลุมหัวได้เลย แล้วก็เวลาจะซักก็ง่ายนะคะ เราไม่ต้องใช้ผ้าขนหนูทั้งผืนเนาะในการซับหัวเราก็ใช้สามารถใช้หมวกใบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ตามที่เห็นเลย แล้วก็นี่เป็นสายฉีดนะคะในห้องน้ำ เพราะว่าที่นี่น่าจะไม่มีขายใช่ไหมพี่แอน อ่าเนี่ยโอก็ติดมาด้วยไม่รู้ว่ามีมีมีก๊อกสามารถต่อได้ไหม แต่ว่าก็ลองติดออกมาก่อนนะคะ หมวกนี่ก็เป็นหมวกอบไอน้ำ เพราะว่าที่นี่เราจะอาบน้ำร้อนเป็นส่วนใหญ่เวลาหน้าหนาว นี่ก็เอามา หมักครีมนวดผมนะคะสำหรับให้ผมเรานุ่มไม่แตกไม่แตกไม่ขาดง่ายนะคะอันนี้ค่ะกระเป๋าเนี่ยค่ะกระเป๋าเอ๊ะตะกี้โออธิบายหรือยังมีกระเป๋าเงินมี power bank นะคะอันนี้หนีบไว้ข้างๆค่ะเขาไม่ชั่งกิโลอยู่แล้วค่ะเขาไม่ชั่งกิโลเอาไว้ใส่พาสปอร์ตกระเป๋า นะคะมีกระเป๋าสตางค์นี่ค่ะหนีบข้างๆก็โอเคทุกอย่างค่ะเพื่อนๆก็ตามที่เห็นแล้วส่วนเครื่องสำอางเนี่ยเราโอก็จะเอาไว้ในกระเป๋าสปอร์ตนะคะใบสีดำนี้นะคะเพราะว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวเวลากระแทกนะคะส่วนพวกเรื่องซอสต่างๆนะคะซอสหม่าล่าซอสอะไรเนี่ยที่โอหาซื้อไม่ได้ที่เนี่ยค่ะน้ำจิ้มงาเงี้ยโอก็เอามาแต่ใส่กระเป๋าใบนี้ค่ะเพื่อกันที่จะกระแทกและนี่เป็นครีมตัดตัดหนังค่ะเพื่อนโอก็เอามาด้วยเช่นกันก็ห่อดีๆแล้วก็เอาใส่ในช่องว่างที่พอมี เนื้อที่เหลืออยู่ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่ายังไงอ่ะจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้ไม่เป็นของมีคมหรือไม่ก็ของที่ไม่มีซอสหรือไม่ก็ของกินฉุนพวกพริกพวกอะไร เนี่ยโอก็จะไม่เอาถือขึ้นเครื่องด้วยโอจะโหลดใต้เครื่องหมดเลยแล้วเพื่อนจะไม่มีปัญหาเลยค่ะแล้วก็อันนี้ซื้อนี่มาเนี่ยยังไม่ได้แนะนำซื้อที่นี่แพงมากค่ะโอซื้อมาในราคาสี่สิบห้าบาทใช้ได้ดีค่ะสำหรับการแต่งหน้าทาเครื่องสำอางทาครีมรองพื้นแล้วก็ชุดพวกกรรไกรทำเล็บอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเพื่อนถือขึ้นเครื่องรับรองว่าเพื่อนๆได้ทิ้งแน่ค่ะเพราะเขามีกฎข้อห้ามอยู่อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์อันตรายเขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องนะคะเพื่อนๆโหลดใต้เครื่องเลยค่ะ อืมก็เนี่ยแหละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียดีๆนะคะ สังเกตนะคะว่าจะไม่มีผักผลไม้เลยเพราะว่าบางอย่างเราซื้อ ที่นี่ได้นะคะผักผลไม้แต่อุปกรณ์บางอย่างที่โอมีเนี่ยถ้าจะสั่งมาจากจีนก็จะแพงขึ้นแล้วก็บางอย่างก็ไม่มีขายด้วยนะคะ ก็ ทำคลิปให้ดูเพลินๆสนุกๆนะคะเผื่อเพื่อนมีไอเดียว่าเอ๊ะฉันจะเอาอะไรติดไม้ติดมือเมืองนอกกลับไปบ้างนะคะก็เพื่อนๆสามารถ ดูคลิปเพื่อ อะไรล่ะสนุกสนานนะคะเพื่อให้ดูว่าเอ๊ะเราตกลงงวดหน้าเนี่ยฉันจะหิ้วอะไรกับกับต่างประเทศได้ด้วยดีนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะก็มีแค่นี้นะคะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะพี่แอนบ๊ายบายหน่อยค่ะ <laughs> เออพี่แอนตอนกลับเมืองกลับมาจากเอ่อเมืองไทยพี่แอนเอาอะไรมาบ้างเอ่ย
ก็
มีอะไรบ้าง
มีอะ
เออส่วนมากเอาอะไรมา
ส่วนมากก็จะของใช้นะ
ของใช้
แล้วก็เสื้อผ้าพวกเลกกิ้งพวกเอ่อน้ำพริก
เหรอ น้ำพริก
อืมปลาร้าสดใต้เครื่องหมดเลย
ส่วนมากโหลดใต้เครื่อง ใต้เครื่องหมดเลยเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่โอมาไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเลยนะคะเพราะว่าเราแยกหมวดหมู่ของเผ็ดของอันตรายของมีซอสโหลดใต้เครื่องหมดเลย ของที่มันแตกหักง่ายนะคะแล้วก็เสื้อผ้าที่มันเบาได้เจ็ดกิโลก็จะเอามาด้วยพร้อมกับหมอนใบนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ หมอนใบข้างๆเนี่ยเขาก็อนุญาตนะคะเขาไม่ได้ชั่งด้วยนะคะ เป็นหมอนซึ่งเราเอามาไว้หนุนคอนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกสนานจากคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ